มามีเมลมีอะไรมาให้ดู
อะไรลูก ฮึ ไปแอบถ่ายพี่เขาตอนไหน
ถ่ายตอนพี่ทองเอกเผลอค่ะ ถ่ายมาให้มามีดู
รู้อะไรกัน
ทองเอกมีแฟนแล้วป๊า
หาทองเอกเนี่ยนะมีแฟนแล้ว จีบสาวเป็นแล้วหรอ ไม่เคยเห็นจีบใคร
คุณคิดว่าลูกจะเหมือนคุณเหรอ
ผมคิดว่าลูกเหมือนคุณครับ
ก็พี่ชูก้าไงที่เหมือนป๊าป๊า
เมื่อก่อนถึงผมจะเจ้าชู้ แต่ตอนนี้ผมมีครอบครัวแล้ว ผมรักครอบครัวนะ
หมามีหมัดได้ใจป๊าป๊าใช่ไหมล่ะ
เข้าใจพูดนะลูกป๊า ถ้าผมยังทำแบบนั้นผมก็โดนคุณฆ่าตายนะสิ
ก็ใช่น่ะสิ
ป๊าไม่ทำหรอกครับ ป๊ารักม้าและลูกๆ
ก็ดี
พี่เน่น่ารักไหมครับหม่ามี๊ป่าป๊า
น่ารักจ้า
น่ารักครับ
มองหน้าผมทำไมกันครับ
มีแฟนแล้วหรอ
ครับป๊า เอ่อ ป๊ารู้ได้ไง
เมลมีหลักฐานค่ะ
แอบถ่ายพี่ตอนไหน
ตอนไหนก็ได้ ฮ่าฮ่า
วันหลังพาเน่มาเที่ยวบ้านบ้างนะทองเอก
ครับม้า
เดี๋ยวม้าไปทำกับข้าวก่อน ป๊า อย่าลืมไปตากผ้าล่ะ
ครับม้า
爱上你就像牛奶爱上了面包，天生就一对，遇见了再甩不掉，这种搭配。